รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ลงพื้นที่สำรวจติดตั้งอุปกรณ์ระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนและรู้พิกัดไฟป่า ร่วมกับเครือข่ายลุ่มน้ำแม่กวง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธีระศักดิ์ สมศักดิ์ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา หัวหน้าโครงการลมหายใจเชิงดอย การเพิ่มประสิทธิภาพกลไกการทำงานให้บริการสาธารณะ เพื่อส่งเสริมสุขภาวะประชาชนของเครือข่ายเทศบาลลุ่มน้ำแม่กวง ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลแพลตฟอร์มการเตือนภัยจุดที่มีความร้อน พร้อมคณาจารย์และนักวิจัยโครงการ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการสำรวจพื้นที่ติดตั้งอุปกรณ์ระบบเซ็นเซอร์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อแจ้งเตือนและรู้พิกัดไฟป่า ร่วมกับเทศบาลตำบลเชิงดอย และภาคีเครือข่ายลุ่มน้ำแม่กวงตอนบน เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 ณ เทศบาลตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ โดยอุปกรณ์ดังกล่าวจะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปดับเพลิงได้ทันท่วงที และควบคุมการลามของไฟป่าได้ รวมถึงเป็นการลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ที่เกิดจากไฟป่า และการปฏิบัติการดังกล่าวจะเป็นไปเพื่อให้เกิดกลไกการเฝ้าระวังจุดที่มีความร้อนหรือฮอตสปอตในพื้นที่ตำบลเชิงดอย และพื้นที่เครือข่ายลุ่มแม่น้ำกวงตอนบน ของเทศบาลตำบลเชิงดอยและเทศบาลในเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือ บพท. ภายใต้แผนงานการยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อนำไปสู่กลไกพัฒนาพื้นที่เพื่อสร้างความเจริญและลดความเหลื่อมล้ำ การประชุมในครั้งนี้มีหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมประกอบด้วย สำนักงานอำเภอดอยสะเก็ด เทศบาลตำบลเชิงดอย หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าห้วยฮ่องไคร้ ขุนแม่กวง ชุดปฏิบัติการผาลาด อำเภอดอยสะเก็ด เจ้าหน้าที่และบุคลากรอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ อำเภอดอยสะเก็ด หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ ชม. 23 ผู้ใหญ่บ้านตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด ได้ร่วมแลกเปลี่ยนการดำเนินงานด้านการจัดการปัญหาจุดฮอตสปอตในพื้นที่ป่าต้นน้ำแม่กวง ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน